ความยึดมั่น คือการที่จิตเกาะเกี่ยวสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้แน่น ไม่ยอมให้สิ่งนั้นเปลี่ยนแปลง ไม่ยอมให้สิ่งนั้นคลาดเคลื่อนจากความคาดหวัง ไม่ยอมให้สิ่งนั้นเป็นไปตามเหตุและปัจจัยของมันเอง เมื่อการเกาะเกี่ยวเช่นนี้เกิดขึ้น ความว่างย่อมไม่มีที่ปรากฏ เพราะพื้นที่ภายในใจถูกจับจองไว้ด้วยความต้องการตลอดเวลา ความยึดมั่นไม่ได้เกิดจากความชั่วร้าย แต่มักเกิดจากความกลัว กลัวการสูญเสีย กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวการไม่เหลืออะไรให้ยึด จิตจึงคว้าสิ่งต่างๆ มาเป็นที่พึ่ง คว้าความคิด ความรู้สึก บทบาท หน้าที่ ความสัมพันธ์ และแม้แต่ความทรงจำที่เจ็บปวด ทั้งหมดถูกยึดไว้เพราะเชื่อว่า หากปล่อยแล้ว ใจจะว่างเปล่าเกินไป แต่ความจริงคือ ความว่างไม่ได้หมายถึงความสูญสิ้น ความว่างคือพื้นที่ที่ไม่ถูกครอบครอง เป็นที่ซึ่งจิตไม่ต้องป้องกัน ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องแบก เมื่อยังยึดมั่น พื้นที่เช่นนั้นย่อมไม่เกิด เพราะทุกช่องว่างถูกเติมเต็มด้วยความคิดว่า ต้องเป็นเช่นนี้ ต้องได้เช่นนั้น ความยึดมั่นในอารมณ์ทำให้จิตไม่เห็นอารมณ์ตามที่เป็น ความโกรธเมื่อถูกยึดไว้ จะไม่ใช่เพียงอารมณ์ที่เกิดแล้วดับ แต่กลายเป็นเรื่องราวที่ต้องหาคนผิด ต้องหาสาเหตุ ต้องหาคำอธิบาย ความเศร้าเมื่อถูกยึดไว้ จะไม่ใช่เพียงความรู้สึกที่ผ่านเข้ามา แต่กลายเป็นตัวตนที่จิตเรียกว่า ความเป็นของตน เมื่ออารมณ์ถูกยึด การกระทำย่อมไหลออกจากอารมณ์นั้น คำพูดจึงแข็งกร้าว การตัดสินจึงรุนแรง หรือบางครั้งการนิ่งเงียบก็กลายเป็นการปิดกั้น ผลของการกระทำเหล่านี้ ย่อมย้อนกลับมาเป็นความอึดอัด ความค้างคา และยิ่งเพิ่มความยึดมั่นให้แน่นหนาขึ้นไปอีก ความยึดมั่นในความคิดทำให้จิตเชื่อว่าความคิดคือความจริงทั้งหมด เมื่อใดที่ความคิดถูกท้าทาย เมื่อนั้นจิตจะรู้สึกไม่ปลอดภัย จึงรีบปกป้องความคิดนั้น แม้ต้องแลกกับความสงบภายใน เมื่อจิตต้องคอยปกป้อง ความว่างย่อมไม่มีที่อยู่ ความยึดมั่นในความถูกต้องทำให้จิตแบกภาระที่ไม่จำเป็น เพราะต้องคอยพิสูจน์ ต้องคอยยืนยันว่า ตนเองคิดไม่ผิด รู้ไม่พลาด เมื่อความถูกต้องกลายเป็นสิ่งที่ต้องรักษา ใจย่อมตึง แข็ง และไม่อาจผ่อนคลาย ความว่างจึงไม่อาจปรากฏท่ามกลางความตึงนั้นได้ ความยึดมั่นในความสัมพันธ์ทำให้จิตหวังในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หวังให้ผู้อื่นเป็นไปตามภาพในใจ หวังให้ความรู้สึกของอีกฝ่ายไม่เปลี่ยน เมื่อความจริงไม่สอดคล้องกับความหวัง ความทุกข์จึงเกิด และความว่างก็ถูกแทนที่ด้วยความคับข้องใจ การยึดมั่นไม่เพียงทำให้ใจหนัก แต่ยังทำให้ใจแคบด้วย เพราะทุกสิ่งถูกมองผ่านกรอบของความต้องการ ไม่มีพื้นที่ให้ความเป็นไปได้อื่น ไม่มีที่ให้ความไม่แน่นอน และไม่มีที่ให้ความสงบที่ไม่ต้องอธิบาย ความว่างไม่อาจเกิดจากการแสวงหา เพราะการแสวงหาเองก็เป็นความยึดมั่นรูปแบบหนึ่ง เมื่อจิตต้องการความว่าง ความต้องการนั้นก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกยึด และยิ่งยึด ยิ่งไกล เพราะความว่างไม่อาจอยู่ร่วมกับความอยากได้ เมื่อใดที่จิตเห็นว่าความยึดมั่นเป็นเหตุของความอึดอัด ไม่ใช่เพราะมีใครมาชี้นำ แต่เพราะผลของมันปรากฏชัดในใจ เมื่อนั้นการยึดจะเริ่มคลาย ไม่ใช่ด้วยความตั้งใจจะปล่อย แต่ด้วยความเข้าใจว่าการแบกต่อไปไม่ก่อประโยชน์ ความว่างจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏเมื่อการยึดมั่นลดลง เหมือนท้องฟ้าที่ไม่ต้องทำอะไร เพียงเมฆค่อยๆเคลื่อนผ่าน เมื่อไม่มีสิ่งใดบดบัง ความโปร่งโล่งย่อมเผยตัวเองตามธรรมดา ตราบใดที่ยังยึดมั่นในสิ่งใดว่าเป็นของตน เป็นของต้องรักษา เป็นของต้องได้ ตราบนั้นใจย่อมไม่ว่าง เพราะต้องคอยเฝ้า คอยหวง คอยกลัวการสูญเสีย แต่เมื่อใดที่เห็นว่าทุกสิ่งเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไป ความว่างย่อมไม่ต้องถูกเรียกหา เพราะมันอยู่ตรงนั้นเสมอ ความยึดมั่นเป็นเหตุ ความว่างจึงไม่ปรากฏ แต่เมื่อเหตุค่อยๆจาง ผลย่อมค่อยๆเปลี่ยน โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน และไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ